ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในมือผมเนี่ยครับคือต้นกระเพรานะครับอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน เวลาคิดอะไรไม่ออกนะครับอาหารมื้อเช้ากลางวันหรือว่าเย็นก็ผัดกะเพราใส่ไข่ดาว แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ากระเพราธรรมดาธรรมดานี่แหละครับสามารถนำมาดัดแปลงนะครับให้กลายเป็นนวัตกรรมใหม่ เอามาใช้สวมใส่ แล้วก็เอามาใช้เรียกว่าเป็นเครื่องใช้สอยต่างๆ ได้มากมาย โดยเป็นความคิดดีๆของมหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับได้คิดค้นขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของผ้าจากใบกระเพราครับ
ค่ะแล้วก็กะเพราในมือพี่ว่านนะคะตอนนี้ได้ถูกแปรรูปค่ะเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้ากระเป๋าที่สวยงามแล้วก็รวมถึงดอกไม้ที่อยู่ในมือของปัวตรงนี้ด้วยล่ะค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าทั้งหมดนี้คือผลงานของคนไทยค่ะและตอนนี้นะคะแขกรับเชิญผู้ค้นคิดนวัตกรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้จากใบกะเพราค่ะอยู่ในรายการกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยต้องขอต้อนรับนะคะดร.เฉลียวหมัดอิ้วอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะสวัสัดี
บอาจารย์ครับ
ะ
ค่ะ
นี่คือวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของอาหาร
อ้าวไม่ใช่นะคะ
ไม่อาหารสิ
<laughs> แหมก็ผมนึกว่าอาหารนะครับอาจารย์เห็นเตรียมใบกะเพรามาพร้อมตอนแรกก่อนเข้ารายการมาโอ้ยน้องๆทีมงานนะคุณผู้ชมครับเตรียมใบกะเพรามาวันนี้จะมีเชฟมาทำอาหารให้เราทานหรือเปล่าบอกไม่ใช่พี่ผ้าที่พี่เห็นอยู่เนี่ยทำจากใบกะเพราหมดเลยจริงไหมครับอาจารย์
อ๋อ ใช่ค่ะ จริงค่ะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคนจะเข้าใจว่ากะเพราเนี่ยต้องอยู่กับกับข้าวอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะแต่ว่าบางทีบังเอิญเนี่ยเราก็ได้ศึกษาการย้อมสีธรรมชาติจากพืชหลายๆตัวนะคะแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราได้นำมาใช้ในการย้อมผ้า
โอ้อาจารย์อย่างนี้ถ้าเกิดผมหิวผมไม่เอาผ้านี่มาสับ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 ผัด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 แล้วก็ราดข้าวเหรอครับอาจารย์
ถ้าสามารถก็ได้นะคะ
มันเป็นมายังไงคะอาจารย์คะอยู่ๆถึงได้มีการแบบปิ๊งไอเดียแล้วเกิดไอเดียมาสรุปที่เจ้าตัวกะเพราได้เนี่ยค่ะ
คือบังเอิญเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ชอบเรื่องสีธรรมชาติอยู่แล้วนะคะก่อนที่จะย้อมกะเพราก็ย้อม
ค่ะ
ครับ
เช่นเปลือกมังคุด แต่มีวันหนึ่งไปตลาดไทยอะนะคะแล้วก็พอดีเห็นเขาเข็นกะเพรามาทิ้งก็เลยถามว่าเอ๊ะเอามาทิ้งทำไมเขาบอกว่าแม่ค้าขายไม่หมดแล้วมันจะเน่า
อืม
นะคะซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นผักตัวอื่นเนี่ยเขาจะไปเลี้ยงสัตว์ได้
ครับ
ค่ะ
แต่ด้วยกะเพราเนี่ยมีความเผ็ดร้อน
กลิ่นด้วย
นะคะ ใช่ค่ะเขาก็เลยต้องทิ้งเป็นปุ๋ยไป
ค่ะ
แสดงว่าเราเอาจะเรียกได้ว่าของที่เหลือใช้เหลือกินแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใบกะเพราเน่าๆทั้งหลาย
ค่ะใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าเน่าแล้วเนี่ยครับอาจารย์ครับผมก็เห็นใบมันจะสีดำหมดแล้วเราจะสกัดสารสีเขียวของเขาออกมาได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วเวลาที่เราจะสกัดเนี่ยถ้าเขียวๆอย่างเงี้ยนะคะสีมันจะออกมาอีกลักษณะหนึ่งเราต้องทำให้มันช้ำเพื่อจะให้ตัวมันเนี่ยมีตัวของสีออกมาได้เยอะนะคะยิ่งถ้าเกิดกะเพราที่เริ่มจะเหี่ยวเน่าเนี่ยสีมันจะออกมาค่อนข้างได้เยอะ
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ
อาจารย์คะขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะอาจารย์พอเมื่อสรุปมาเป็นถึงเรื่องของกะเพราแล้วเนี่ยค่ะอันนี้คืออาจารย์เป็นโจทย์ในการทำวิจัยหรือว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็น
ของอาจารย์เองด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะพอได้สกัดออกมาอาจารย์มีกระบวนการหรืออธิบายเป็นขั้นตอนเลยได้ไหมคะว่ามันมาได้ยังไงคือยังแบบเอ้ย
ได้ค่ะ
เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้เลยค่ะ
มารวมอยู่ในรูปแบบแบบนี้เป็นไปได้ยังไง
ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะการสกัดสีของสีธรรมชาติจะเหมือนกันนะคะโดยการเอาตัวเข้ามาแล้วก็สับให้มันเล็กนิดนึงนะคะแล้วก็บดไม่ใช่บดค่ะทุบให้มันช้ำเพื่อจะให้สีมันออกมา
ครับ แต่ว่าเน้นไปว่าใบที่ช้ำแล้ว
ก็ยิ่งดีค่ะ
ยิ่งช้ำยิ่งดีด้วย
นะคะเหลือใช้หรือเหี่ยวเนี่ยจะใช้ได้เลยนะคะ
ยิ่งดีเลยเอามาสับให้ละเอียด
อ๋อ
ค่ะไม่ต้องละเอียดมากแต่ทุบให้มันช้ำนิดนึงเพื่อให้มันเซลล์สีมันหลุดออกมาได้ง่ายจากนั้นเราก็ใส่ในน้ำธรรมดานี่เองนะคะแล้วก็ต้มที่อุณหภูมิน้ำเดือด
ครับ อ่า อืม ครับ
สัก1 ชั่วโมงนะคะจากนั้นเราก็กรองน้ำสีเก็บไว้เนี่ยค่ะขั้นของการสกัดน้ำสีเนี่ย
อืมอันนี้ขั้นตอนนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แค่
แค่นี้เองค่ะ
จบอาจารย์ทำไมจบสั้นจังเลยครับ
แค่สกัดนะคะยังไม่ได้ย้อม
อ๋อผมก็คิดว่าแค่นั้นได้น้ำแล้วมา
อ๋อ แหม
ค่ะ
ย้อมผ้า
โอ้โห
ค่ะ
ไม่ใช่มีมากกว่านั้นอีก
นะคะ
มีมากกว่านั้นค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนี้ทำยังไงครับอาจารย์ครับ
ขั้นการย้อมเนี่ยนะคะเราก็ได้น้ำสีที่เราเก็บไว้แล้วเนี่ยนะคะมาตั้งไฟเราจะใช้วิธีการย้อมร้อนนะคะเพื่อให้สีเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเส้นใยได้มาก
อืม อืม
นะคะแล้วเราต้องมีสารช่วยย้อมก็คือเกลือ
เกลือธรรมดานี่แหละครับ
แกงใช่ค่ะใช่ค่ะเพื่อให้สีมันดูดซึมได้ดีนี้เส้นใยที่เราใช้ย้อมเนี่ยถ้าเป็นสีธรรมชาติโดยทั่วไปจะย้อมกับใยธรรมชาติเช่นคอตตอนก็คือฝ้าย
อืม
นะคะหรือไหมซึ่งมีความมัน
ครับ
อันนี้จัดเป็นกลุ่มใยธรรมชาติ
อืม
ถ้าเราย้อมใยสังเคราะห์เหมือนเสื้อที่น้องใส่อย่างเงี้ยมันจะไม่ติดเพราะว่าโครงสร้างโมเลกุลของสีกับโครงสร้างของผ้าเนี่ยมันไม่เข้ากัน
ค่ะ อืม ก็คือใช้ธรรมชาติย้อมธรรมชาติก็จะย้อมได้เลย
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะจากนั้นแล้วเราก็ใช้อุณหภูมิน้ำเดือดสำหรับผ้าที่เป็นคอตตอน
นะคะ ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นไหมเนี่ยไหมคือโปรตีน
อืม
ถ้าน้ำเดือดเยอะๆเราสังเกตไหมคะเวลาเราต้มหมูแล้วหมูมันจะเปื่อยเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมอุณหภูมิที่ตัวไหมไม่เกิน80
อืมใช่ค่ะ
องศาในการย้อม
อื
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อมที่น้ำเดือดเนี่ยตัวไหมจะมีปัญหาแล้วค่ะมันจะเปื่อย
ม
จะเปื่อย
ค่ะผ้าที่ได้เนี่ยคุณสมบัติในเรื่องความเหนียวความแข็งแรงจะลดลง
คือสีอาจจะติดแหละแต่ว่าใส่ไปไม่นานเนี่ยมันอาจจะยุ่ยขาดได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ มันก็มีโอกาสถ้าเกิดเราใช้ต้มนานแล้วก็มันจะเกิดการหดตัวของโปรตีนด้วยอะ
ค่ะ เมื่อกี้
อ๋อ
ค่ะ
แอบเห็นในรูปค่ะอาจารย์เหมือนกับว่าสีของไหมจะมีเขียวแบบหลายเฉดอยู่พอสมควรเลยทีเดียวตรงนี้เกิดจากอะไรคะ
ค่ะ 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 ค่ะทั้งไหมและฝ้ายสามารถทำเฉดสีได้หลากหลายนะคะ1ตัวของเส้นใยเองที่มีผลนะคะ2ตัวของเส้นด้ายเองการย้อมผ้าเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราต้องย้อมผืนผ้าเราสามารถย้อมตั้งแต่เส้นด้ายได้เลย
ครับ อืม
นะคะแล้วไปทอผ้าผ้าจะออกมาอีกโทนสีหนึ่งแต่ถ้าเราย้อมตัวผืนผ้าด้วยก็จะออกมาอีกโทนสีหนึ่งทีนี้ตัวผืนผ้าเองเนี่ยถ้าโครงสร้างของเส้นด้ายมันแน่นเกินมันก็จะดูดซับสีได้ไม่ดีสีก็จะอ่อนเนอะไหมคะอีกอันที่สำคัญคือตัวสารช่วยติด
อืม อืม
ค่ะ
มันจะทำให้สีเนี่ยมีโทนสีที่แตกต่างกันถ้าดูผ้าไหมชิ้นนี้นะคะกับผ้าไหมที่ปูโต๊ะเนี่ยคนละเฉด
คนละเฉด
ก็คนละ
สีใ
สี
เฉดกัน
ช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับที่สารช่วยติดสารช่วยติดคือสารที่ฟิกให้สีติด ทนนะคะคืออย่างเงี้ยตัวนี้ใช้สารส้ม เป็นสารช่วยติด
คือจะมีสารส้มกับ
สาร อ๋อ
ค่ะ
เกลือที่อาจารย์ว่าเนี่ยครับ
เกลือเนี่ยเป็นสารช่วยย้อมให้ดูด
สารช่วย
ค่ะ
สีค่ะใช่พอเราย้อมผ้าได้เรียบร้อยปุ๊บเราเอาผ้าที่ย้อมได้แล้วไปแช่ในสารส้ม
ย้อม อืม
ค่ะสีก็จะออกมาเป็นโทนนี้
อ๋อครับ
ส่วนชิ้นนี้สีจะเข้มกว่าเราจะแช่ที่ด้วยจุนสีหรือ copper sulfate
อ๋อ
นะคะสีก็จะออกมาเป็นโทนนี้น้ำขี้เถ้าที่เราเผาพวกพืชแล้วเป็นขี้เถ้าแล้วเอามากองเอาน้ำผ่านน้ำที่ได้จะเรียกว่าน้ำขี้เถ้าหรือน้ำด่าง
ครับ อืม ครับ
สีก็จะติดเหมือนกันนะคะพวกนี้เป็นสารช่วยติดหรือ
อืม
mordant ในการย้อมสีอะค่ะ
ค่ะ นะคะ
โอ้
ต้องถามอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงค่ะอาจารย์ว่า
ค่ะ
วิธีการย้อมผ้าต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็โดยมีการนำส่วนของกระเพราเนี่ยมาใช้งานตรงนี้จริงๆแล้วมีจุดประสงค์หรือความมุ่งหมายของงานวิจัยชิ้นนี้ไหมคะว่าจะเพื่อใช้อะไรประโยชน์ยังไงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองกลุ่มสีธรรมชาติเนี่ยนะคะกลุ่มสีธรรมชาติเนี่ยเราต้องพึ่งพาธรรมชาติ
ครับ
แล้วเราเลือกไม้เนี่ยไม้บางชนิดเนี่ยเราต้องตัดมันเป็นการทำลายธรรมชาติเพื่อมาสร้าง
อ๋อ
นวัตกรรมใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มค่าแล้วสีธรรมชาติบางตัวเนี่ยต้องพึ่งพาฤดูกาลเช่นเปลือกมังคุด
อืม ที่อาจารย์ได้วิจัยก่อนหน้านี้
ต้องเป็น ใช่ค่ะบังเอิญกะเพราเนี่ยพอเราศึกษาแล้วว่ามันน่าจะเป็นพืชทดแทนในการใช้เป็นวัสดุทางธรรมชาติในการย้อมสี
อืม
นะคะได้ดีเนื่องจากว่าหนึ่งมันปลูกง่ายขึ้นเร็วแล้วก็ถ้าเราจะต้องซื้อเนี่ยราคาถูก
ค่ะ
นะคะ
ผักอย่างที่อาจารย์บอกไปตลาดไทยที่เขาแบบว่าโยนทิ้งโยนขว้างแล้วเนี่ยไปขอซื้อมานะกิโลอาจจะถูกมากก็ได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆเขาให้เลยก็ได้ค่ะจะได้ไม่เป็นภาระของเขาถ้ามันไม่ต้องซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้อง
กะเพราให้ออกมาเป็นสีเขียวถ้างั้นแสดงว่าใบไม้อะไรก็ตามเป็นสีเขียวผมสามารถเอามาย้อมผ้าได้
ค่ะ ไม่ทุกตัวขึ้นอยู่กับขบวนการย้อมว่าจะสามารถทำให้คงทนได้มากน้อยแค่ไหน
อืมก็ต้องมานั่งวิจัยอีกอย่างที่อาจารย์วิจัยออกมาเนี่ยครับว่าจะต้องขั้นตอนใช้ทั้งอุณหภูมิ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้เรื่องของเนื้อผ้าต่างๆ
ค่ะ
ทำไมเราต้องรู้ลึกขนาดนั้นนะครับอาจารย์
เพราะว่ากลไกการติดสีเนี่ยมันต้องอาศัยหลายๆลักษณะคือต้องอาศัยตัวของเส้นใย
อืม ครับ
ต้องอาศัยตัวของโครงสร้างทางโมเลกุลของสีเอง
อืม
สีทุกตัวไม่สามารถย้อมผ้าทุกชนิดได้
โอ้โหนี่เป็นความรู้จริงๆนะน้องปัวเมื่อ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนเคยคิดไง
ไม่เคยทราบมาก่อนเหมือนกัน
ว่าใส่สีย้อมผ้าไปเสร็จปุ๊บผ้าอะไรก็ได้ฉันจุ่มไปเฮ้ยสงสัยนะเอาขึ้นมาทำไมสีมันไม่ติด
ใช่ค่ะ
เพิ่งรู้จากอาจารย์นี่แหละ
ค่ะ
ใช่อาจารย์ค่ะแล้วอย่างกะเพราเขามีคุณสมบัตินอกเหนือจากสีแล้วเนี่ยคือจริงๆต้องบอกจริงว่าเขามีกลิ่นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์ต้องมีเทคโนโลยีหรือวิธีการกำจัดกลิ่นเขาออกไปไหมคะเพราะพยายามจะดมหลายครั้งแล้วว่า มันมีกลิ่นอยู่หรือเปล่าก็ไม่พบ
ค่ะ ค่ะถ้าย้อมใหม่ๆเลยเนี่ยกลิ่นจะแรงนะคะแต่กลิ่นเนี่ยเขาจะสามารถระเหิดออกไปได้ด้วยตัวเขาเองนี่ถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วซักไปกลิ่นก็จะหายแต่จริงๆกลิ่นเขาเนี่ย
ค่ะ
งานวิจัยต่อไปคิดเหมือนกันนะคะว่าจะสกัดกลิ่นเขาออกมาทรีตลงบนผ้า
โอ้อาจารย์อย่าเลยครับ
เพื่อ
คือตั้งใจที่ได้กลิ่นนั้นติดกับ
ผมกลัว
ค่ะใช่เพราะ
ผ้า
ผมกลัวจะแบบว่า
บางคนจะชอบอะค่ะ
โอ้โห กลัวชอบจะกินสิครับอาจารย์
นอกจากนี้แล้วตัวเขาเองเนี่ยยังมีสารที่สามารถแอนตี้แบคทีเรียได้
เออแต่ว่า นะ
ในกระเพราเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราใช้เนี่ยหน้าเราจะไม่เป็นสิวเพราะตัวที่ anti-bac เนี่ยคือตัวที่ก่อให้เกิดการอักเสบของผิวหนัง
อ๋อ
โอ้ถ้าอย่างนี้อาจารย์รีบคิดค้นวิจัย <laughs> เออ
แอบดมกระเป๋าใบนี้นะคะพบแล้วค่ะว่ามีกลิ่นอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เอาแล้วทำไมใบนั้นมีกลิ่นได้ยังไงครับ
เออเพราะอะไรคะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นเขาจะถ้าเป็นกับคอตตอนเนี่ยหรือฝ้ายเนี่ยกลิ่นจะดูดซับได้ดีกว่านะคะ
อาจารย์ขอโทษนะครับขอออก
อย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดว่าซักไปเรื่อยๆก็จะระเหิดออกถ้าเกิดโดนอากาศเรื่อยๆก็จะหายไปด้วย
กลิ่นจะหายค่ะใช่ค่ะ ก็หายเหมือนกันใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ต่อไปที่ว่าจะทำยังไงให้กลิ่นเขากลับเข้ามาได้ด้วย
ใช่ ได้ใช่ค่ะ
อืม
แปลว่าจะเริ่มมองในมุมเรื่องของการรักษาเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าเอ่ย
ถูกต้องจะทำเป็นเสื้อผ้าเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยนะคะ
อื
อ๋อ
ม
อาจารย์ค่ะแล้วเกิดคนไทยเราคิดได้เองแบบนี้แล้วแล้วเราเห็นประโยชน์ของกระเพราขนาดนี้แล้วอาจารย์กลัวไหมคะว่าจะมีต่างชาติหรือมีใครที่เอาไปแล้วยิ่งมาบอกในรายการแบบ
อ๋อ ค่ะ
หมดเปลือกเลยด้วยนะพี่ว่าน
อืมทุกขั้นตอนเลย
พอดีเราจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> โอเคอันนี้ก็ต้องหายห่วงกันได้นะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าใครจะมาขอความรู้ก็ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ค่ะใช่
อย่างที่ทำออกมาไม่ใช่เป็นเพียงแค่เฉพาะเรื่องของผ้าพันคอหรือว่ากระเป๋าเท่านั้นยังมีอีกหลายๆผลิตภัณฑ์ครับคุณผู้ชมครับที่ทำออกมาต่างๆมากมายมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็จะมีเป็นเสื้อผ้าเลยซึ่งอันนี้เราย้อมเสื้อยืดเลยนะคะการย้อมเราย้อมได้ทั้งเส้นใยตัวของผืนผ้าและตัวของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่
ครับ อืม
นะคะแต่เราต้องเลือกนิดนึงว่าผ้าที่เราใช้ย้อมเนี่ยสามารถติดสีตัวนี้ได้ก็คือเช่นฝ้ายอย่างเงี้ยนะคะ
อย่างที่อาจารย์บอกไปต้องเลือกเนื้อผ้าด้วยนะครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ก็ต้องเป็นคอตตอน 100%
ใช่ถูกต้องค่ะถ้าไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยสีจะเห็นชัดเลยว่ามัน
อืม ค่ะ
อืม
ไม่ติด
นะครับเป็นชุดเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่อยู่โชว์อยู่บนโต๊ะโชว์ตรงนั้น
ก็จะเป็นพวกกระเป๋าอะค่ะเป็นคือโดยทั่วไปเนี่ยสีธรรมชาติเนี่ยเวลาที่เราย้อมออกมาแล้วจะมีปัญหาคือขายไม่ค่อยออกถ้าเป็นผ้าผืนๆ
อืมครับ
เพราะคนจะมองภาพไม่ออกว่าจะเอาไปทำอะไรถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราเลยแปรรูปให้เห็นเลยว่ามันสามารถทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเองหรือวัสดุผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตกแต่งหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างการย้อมธรรมชาติแบบนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่อย่างโปแบบไม่เคยมีความรู้เรื่องการย้อมนะคะจะกลัวก็คือเอ๊ะใช้ไปเรื่อยๆเขาจะยิ่งซีดหรือยิ่งจางหายไปกับธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
อ๋อ คือโดย nature หรือโดยธรรมชาติของสีธรรมชาติเนี่ยในเรื่องของความคงทนต่อการซักเนี่ยหรือการขัดถูเนี่ยจะค่อนข้างดีแต่ถ้าเป็นเรื่องของแสงไม่ว่าตัวไหนจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เราต้องรู้ว่าสีธรรมชาติมัน ไม่ถูกกับแสงนะการตากก็ควรจะตากในที่ร่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ค่ะคือเราต้อง
แล้วถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับสีย้อมธรรมชาติกับสังเคราะห์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์พูดข้อดีข้อเสียให้คุณผู้ชมได้ทราบสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะสำหรับสีธรรมชาติเนี่ยนะคะสิ่งที่ดีของเขาคือกระบวนการเนี่ยจะรักษาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าด้วยโทนสีของเขาเนี่ยโดยเอกลักษณ์ของเขาจะไม่สดใสนี่คือข้อด้อยจะว่าเป็นข้อด้อยก็ไม่เชิงนะคะเพราะบางคนชอบโทนสีแบบนี้
อืม
อืม
ถูกไหมคะแต่ว่าข้อดีของเขาเลยคือรักษาสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะคะส่วนสีสังเคราะห์เนี่ยปัญหาคือทำลายสิ่งแวดล้อมน้ำที่เหลือทิ้งออกมาเนี่ยต้องผ่านกระบวนการบำบัด
ทำลายสิ่งแวดล้อม อืม
ถึงจะทิ้งได้
จุดเด่นแน่นอนคือการรักษาสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องค่ะ
คือเป็นโจทย์ที่อาจารย์คิดมาตั้งแต่ครั้งแรกๆ
ใช่ค่ะ
โจทย์นี้เองนี่หรือเปล่าครับที่ทำให้อาจารย์เนี่ยได้ไปคว้ารางวัล เรื่องเกี่ยวกับการออกแบบอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะซึ่งสิ่งที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นในเชิงของนวัตกรรม นะคะคือพืชตัวใหม่ที่ใช้ในการย้อมสี
อืม
ซึ่งทั่วโลกเนี่ยถ้าเราไปหาข้อมูลเนี่ยจะไม่มีการใช้กะเพรา ในการย้อมนะ
ค่ะ
เนี่ยครับ
คะใช้พืชอื่นๆเพราะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลของอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อือหือ
อ๋อพอดี ประเทศที่ไปประกวดคือเกาหลีนะคะมีชิ้นงานประมาณ200ชิ้นงานเข้าประกวดแล้วก็
ค่ะ
ครับ
กว่า30ประเทศนะคะชิ้นอย่างที่เป็นเหรียญรางวัลได้ของเกาหลีเองเป็นกีวีอวอร์ดเหรียญเงินนะคะส่วนโล่นั้นจะเป็นของไต้หวันสมาคมอินโนเวชันของไต้หวันค่ะแล้ว
โอ้โห ครับ
cer 2ใบจะเป็นของยุโรปเป็น
โอ้โห
cer ของสมาคมผู้หญิงยุโรปที่สร้างนวัตกรรมอะค่ะ
อืม
คือเรียกว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วนะคะแบบว่า
ใช่
international ไปนานาชาติอีกหลากหลายประเทศเลยทีเดียวก็อันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆนะคะอาจารย์ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเชื่อว่ากระเพราซึ่งเป็นของคู่ครัวเรือนเป็นของที่เราแบบอาจจะมองข้ามหรือละเลยแต่วันนี้สามารถแปรรูปแล้วก็ด้วยผลงานฝีมือของคนไทยจริงๆสามารถที่จะทำออกมาวางสู่ตลาดโลกได้
ครับ
ค่ะ
นะคะตอนนี้อาจารย์มีวางโครงการไหมคะถึงเรื่องของ ที่จะทำให้ต่างชาติรู้จักเรามากขึ้นหรือมีการนำไปพัฒนาในการใช้อุตสาหกรรมอะค่ะ
คือตอนนี้กำลังคิดว่าเราน่าจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าให้เห็นเด่นชัดขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะก็คืออาจจะต้องสร้างคือทางมหาลัยเองก็บอกว่าน่าจะทำเป็นเชิงพาณิชย์
ใช่ค่ะอาจารย์
ซึ่งเราทำได้อยู่แล้วตรงนี้นะคะเพราะว่าจากที่ไปแสดงผลงานที่เกาหลีซึ่งมีเยอะมากแล้วเราก็ลอยวางขายที่เกาหลีซึ่งคนจะชอบมาก
ใช่ค่ะ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกอันหนึ่งที่เราคงจะต้องหันกลับมามองว่าเมื่อทำแล้วคงไม่จบแค่เป็นงานวิจัยนะคะทำในเชิงพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
เชิงพาณิชย์ต่อไปแล้วแบบนี้น้องๆนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเองเนี่ย
ค่ะ
จะได้มีส่วนร่วมกับโครงการของอาจารย์ในครั้งนี้ด้วยไหมครับ
ค่ะ มีค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราก็จัดอบรมให้กับชาวบ้านนะคะซึ่งน้องๆนักศึกษาก็มาช่วยกันในการที่จะทำตรงนี้แล้วน้องๆนักศึกษาเป็นคนสร้างผลงานพวกนี้ออกมานะคะ
อืม ผลงาน
คือ ทั้งกระเป๋าทั้งค่ะน้องๆเป็นคนทำค่ะ
เอาเหรอครับ โอ้เก่งมากเลยอย่างผลงานชิ้นนี้ผมขอแอบหยิบยกให้อาจารย์โชว์นิดหนึ่ง
ค่ะ ถ้าดูจริงๆนะคะอันเนี้ย มองเป็นกระเป๋าใส่อะไรก็ได้นะคะแต่มันก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ซึ่งคนมาดูแล้วจะสนใจมากเพราะว่า
ค่ะ อุ้ย
เมื่อเราคลี่ออกมาแล้วเนี่ยก็คือชิ้นเดียว
อืม
นะคะเป็นกระเป๋าซึ่งเราสามารถรูดซิปแล้วเราสามารถเป็นกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่ได้หมดนะคะ
เอออุ้ยอันนี้ โอ้ใช่ใช่ใช่บอกว่าไม่อยากเชื่อ
นี่เป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาเองเลยเหรอครับ
ค่ะเป็นคนทำค่ะอย่างชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นกระเป๋าใส่เศษสตางค์ซึ่งเราก็ทำให้แคบลงให้สั้นลงอะค่ะ
ค่ะโอ้โหอาจารย์ขอดูนิดนึง ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะมีคนสั่งเป็นของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างถ้าหากว่าแบบนี้คนดูหรือว่าคนที่ชมอยู่ตอนนี้สนใจ
ค่ะ
อยากจะไปหาซื้อตอนนี้จริงๆแล้วมีวางจำหน่ายออกมาเป็นรายการผลิตเลยไหมครับ
ค่ะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าคือมีสั่งทำ
สั่งทำได้
นะคะใช่ค่ะอย่างที่เกาหลีที่เราไปแล้วเขาก็ติดต่อเราเขาก็สั่งทำเพื่อจะให้
อืม
คือเขาจะเอาไปแจกในงานอะไรเราก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่ามีสั่งทำ
อืม
เขาสั่งในรูปแบบผ้าหรือว่ามาแปรรูปเป็นชิ้นงานแล้วนะคะ
เป็นชิ้นงานแล้ว ค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยค่ะอาจารย์นะคะใจดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยมารายการของเรานะคะแล้วก็
ครับ
มีของรางวัลมาแจกให้ด้วยเป็นกระเป๋านะคะ3ใบ3รางวัลสำหรับคุณผู้ชมที่ส่งข้อความ SMS กันเข้ามาร่วมตอบนะคะความคิดเห็นกันภายในรายการนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนโชว์ผลงานดีกว่านะคะก็จะเป็น3ใบด้านหน้า
ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์จะแจกใบไหนเอ่ยครับ
ใช่ไหมคะ
อันนี้นะคะ
นี่ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
ใบนี้นะคะอันนี้จะเป็นสองสีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าฝ้ายสองสีส่วนอันนี้เป็นไหมนะคะเป็นไหม
ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า3ใบนี้นะครับอาจจะเรียกว่าเป็น3ใบเดียวในโลก
ค่ะ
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 original จริงๆนะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ขายที่ไหนด้วยนอกจากสั่งทำจากประเทศเกาหลีเท่านั้น
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
วันนี้อาจารย์
จะมอบให้กับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ
ค่ะคืออาจารย์ก็ตั้งใจจะมอบให้จริงๆก็ส่งกันเข้ามานะคะมากมายนะคะแล้วก็ยังไงพวกเราก็ยินดีที่จะติดตามผลงานอาจารย์ต่อไปเป็นความภูมิใจหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะโทรสอบถามสนใจในผลงานก็สามารถเข้าไปทางเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นกันเราขึ้นปรากฏอยู่ด้านล่างหน้าจอให้กับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับที่มาเรียกว่าจุดไอเดียจากไอเดียของอาจารย์นำไปสู่น้องๆแล้วก็ทำให้ประเทศไทยของเรานั้นมีชื่อเสียงด้วยนะครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
ะ โอ้โหความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะช่วงหน้ายังพลาดไม่ได้ค่ะมีเรื่องที่น่าสนใจเช่นกันในช่วงของ Happy Healthy สาวๆที่บอกว่าทำไมถึงดำทำไมถึงคล้ำแล้วก็ไม่ขาวสักทีวันนี้นะคะทางรายการบ้านเลขที่ 55 เราอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นถึงวิธีการง่ายๆปลอดภัยด้วยอันนี้ต้องขอย้ำและเขาบอกว่าแค่ทานวันละ2เม็ด7วันจะเป็นไปได้หรอแล้วยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ